สำหรับราศีธนูในเดือนกรกฎาคมนะคะเราก็จะมีภาพรวมดวงรายเดือนมาให้อีกแล้วกับทุกๆเรื่องเลยจัดไปแพรรู้สึกว่ามันจะมีความที่เหมือนกับหลายๆราศีจะคล้ายๆกันนะอย่างเช่นการเปลี่ยนแปลงแบบไม่คาดคิดกระทันหันต่างๆอย่างเงี้ยหรือมันมีสิ่งที่ไม่สามารถคาดคะเนได้อย่างของคนราศีธนูเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ 1 ระวังพันธสัญญากับผู้ใหญ่ไม่โอเคนะคะรวมถึงการเงินระวังในเรื่องของการเป็นหนี้สินหรือคดีความได้ด้วยนะคะอย่างที่3ไประวังในเรื่องของอุบัติเหตุเกณฑ์ผ่าตัดศัลยกรรมเดี๋ยวเรามาดูในหัวข้อแต่ละเรื่องกันนะคะแต่แพ้เป็นว่าในเนี้ยถ้าจะมองจากภาพรวมทั้งหมดแล้วอะถ้าจะให้ดีไปเลยอะเป็นครึ่งเดือนหลังไปเลยจะดีกว่าค่ะที่น่าจะเป็นจุดที่รอดที่โอเคดังนั้นจะหมั่นทำบุญสวดอุทิศแผ่กุศลอะไรทุกอย่างที่ทำและสบายใจเอาได้เลยนะคะคนราศีธนู ในส่วนของการทำงานนะคะเรื่องงานจะมี3แบบก็คือ 1 คนที่ทำงานประจำนะคะก็จะรวมทั้งคนทำงานประจำราชการและวิสาหกิจแล้วก็เอกชนแล้วก็งานประจำปกติทั่วไปเลยนะคะแล้วก็ต่อมาจะเป็นในเรื่องของคนที่ตกงานกำลังหางานทำเปลี่ยนงานย้ายงานยังไม่ออกจากงานเดิมเนี่ยไม่นับนะคะแล้วก็จะเป็นในเรื่องของคนทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ SME Entrepreneur Startup ค้าขายฟรีแลนซ์ได้หมดเลยนะคะจะอยู่ใน part นี้เนาะอ่ะสำหรับในเรื่องของคนที่ยังทำงานปกติอยู่ในราศีธนูแพรให้เป็นว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงระบบกระทันหันเป็นไปได้ว่า 1 อาจจะมีการปิดกิจการสำหรับบางคนเลยก็ได้นะคะมีโอกาสที่จะตกงานได้ด้วยนะกับในกรณี2ถ้าบริษัทเขายังไหวในการที่จะ save อยู่เป็นไปได้ว่าถ้าคุณรับข้อเสนอเงื่อนไขได้เช่น ทำงาน work from home นะแต่ว่าลด budget มาแบบ 20% อะไรอย่างเงี้ยได้ไหมมันก็จะมีอะไรที่เป็นเงื่อนไขแบบเนี้ยอยู่ได้นะคะหรือเป็นในกรณีที่3มันเป็นการเปลี่ยนแปลงระบบองค์กรภายในเช่นเขาอาจจะกำลังขยับขยายไปเป็น process อื่นไปทำอะไรที่มันเป็นซอยเล็กๆย่อยๆเพื่อที่จะได้หาเงินช่องทางในกลุ่ม target อื่นๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หรือถ้าคนที่มีหรือกิจการที่เขาแบบเขาเรียกว่าไงถ้าสมมติบริษัทของคุณมันมีหลายสาขาอาจจะเป็นกระจายกันไปดูแลเพื่อที่ save งบเงินอะไรบางอย่างได้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่ให้เป็นว่ามันจะติดขัดแค่ช่วงประมาณครึ่งเดือนแรกแต่ครึ่งเดือนหลังไปจะค่อยๆเป็นไปตามระบบและจัดการได้นั่นเองค่ะก็ให้เป็นว่าใจเย็นๆเรียนรู้เกี่ยวกับ IT เทคโนโลยีหรือว่าเงื่อนไขโปรแกรมอะไรหลายๆอย่างให้เข้าใจนะคะแล้วก็วางแผนสำหรับการทำงานเผื่อไว้ด้วยก็ดีทำงานในหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดเพราะในนี้เนี่ยมันจะมีบางคนเป็นส่วนน้อยละกันนะคะอาจมีเกมสังคมการเมืองภายใน แพรเลยมีความรู้สึกว่าเอาหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดก่อนจะดีกว่าค่ะไม่ต้องไปคิดเยอะถ้าคุณรู้สึกว่าแบบไม่ดีกับเกมการสังคมอะไรอย่างเงี้ยก็ทำหน้าที่ตัวเองไปเรามีหน้าที่อะไรก็ตามนั้นเลยจ้ะไม่ต้องไปอินไม่ต้องไปอยู่ในตามแบบหัวหน้าเจ้านายอะไรเต็มที่ไปเลยจะดีกว่านะคะในส่วนของคนที่ตกงานในนี้เกณฑ์การได้งานจะมี2แบบนะคะ 1. มันเป็นสายงานที่ตรงใจแต่อาจจะมีเงื่อนไขหรือข้อเสนอบางอย่างซึ่งอยู่ที่คุณรับได้หรือเปล่าในนี้ข้อเสนอเงื่อนไขอาจจะ budget ในเรื่องของการเดินทางไกลก็ได้อย่างสมมุติที่ที่คุณไปแล้วเขาต้องการคนที่เดินทางไกลได้แต่คุณปฏิเสธไปนั่นก็แปลว่าคุณอาจจะไม่ได้งานด้วยได้เหมือนกันนะคะหรือในกรณี2มันจะเป็นอย่างเช่นแบบว่าเอ้ยข้อเสนอเงินน่ะมันน้อยกว่าที่เก่านะแต่เขามี offer อื่นๆให้เช่นเอ้ยค่าน้ำมันค่าเดินทางค่าโรงแรมในการเป็นที่พักอะไรอย่างเงี้ยแต่บวกลบมันมากกว่าที่คุณเคยได้ประมาณ 2-3 พันก็ถือว่าอยู่ที่คุณจะตกลงนะคะหรืออย่างที่3มันอาจจะมีเขาขอร้องให้เราไปเรียนเสริมต่ออะไรสักอย่างสมมุติคุณได้งานแล้วแต่เขาบอกว่าถ้าเกณฑ์ที่คุณจะได้งานคุณต้องไปเรียนภาษาที่3เพิ่มภายใน6เดือนโดยที่บริษัทออก budget ให้ก็ได้เหมือนกันก็ให้เป็นว่ามันอาจจะเป็นงานที่มาพร้อมเงื่อนไขนะคะกับอย่างที่2มันมีโอกาสได้จากคนรู้จักหรือการแนะนำแต่อันเนี้ยเปอร์เซ็นต์มัน 50-50 นะเป็นไปได้ว่า1เหมือนช่วยงานนั้นๆไปแล้วก็จบแล้วก็ไม่ได้อะไรต่อแต่กับบางคนอาจจะมีในกรณีที่ช่วยงานเสร็จปุ๊บเฮ้ยได้ทำระยะยาวสักพักยาวไปเลยไม่ออกแล้วอะไรเงี้ยก็ได้หรือมันเป็นการที่ไปช่วยเขาแล้วคุณได้ contact connection โอกาสใหม่ๆอาจจะมีผู้ใหญ่บางคนจำได้ว่าเฮ้ยน้องคนนั้นที่เคยช่วยงานไปไหนแล้วอะไรเงี้ยก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เขาจำคุณได้นั่นเองนะคะกับอีกอันเนี้ยเปอร์เซ็นต์น้อยละกันนะคะที่แพรมองจะมีบางคนที่ผันไปเริ่มกิจการส่วนตัวเลยคุณอาจจะมีบ้านที่ดินต่างจังหวัดจะเอาไปทำสวนพัฒนาอะไรตรงนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะสำหรับคนที่ตกงานในราศีธนูเดือนกรกฎาคมค่ะสำหรับในส่วนของคนทำกิจการส่วนตัวนะคะมีโอกาสได้โชคลาภการดีลติดต่อประสานงานเจรจาใดๆผ่านอนุมัติผ่านเกณฑ์หรือมันได้ feedback ที่ดีกว่าเดิมมีเกณฑ์เติบโตทางด้านการงานเกี่ยวข้องกับต่างชาติแล้วก็อะไรที่ทำอยู่เนี่ยหรือถ้าคุณกำลังมีโปรเจกต์ที่จะขยายต่อสามารถเริ่มต้นได้ค่ะแต่ว่าแนะนำเหมือนกันว่าเป็นครึ่งเดือนหลังไปเลยจะดีกว่านะคะครึ่งเดือนแรกไประวังการติดต่อประสานงานที่มันไม่ลงตัวเช่นคุยกับผู้ใหญ่ไว้แต่ปรากฏว่าสินค้ามันยังมาไม่ถึงต้องรอ late ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยหรือมันอาจจะมีในกรณีที่ผู้ใหญ่หรือคนในสังคมอาจจะแบบไม่ได้ช่วยตามที่คาดหวังไว้ให้แค่แบบการแนะนำอะไรบางอย่างมันเลยอาจทำให้ตัวคุณเนี่ยค่ะรู้สึกว่าเอ้ยแบบฉันจะพึ่งพาใครได้บ้างจะมีช่วงการเครียดระยะสั้นได้อยู่เหมือนกันนะคะคราวนี้เนี่ยทุกๆอย่างจะลงตัวก็จริงแต่ได้ดีเพราะลูกน้องบริวารด้วยอย่าลืม save น้ำใจพวกเขานะคะบางครั้งอาจจะแบบพาไปกินข้าวหรือว่ามีของรางวัล treat ให้พวกเขารู้สึกดีใจกับการกระทำของเขาด้วยเหมือนกันนะคะแต่คราวนี้เนี่ย มีเกณฑ์หมดเงินเสียไปกับลูกน้องทีมงานได้เหมือนกันเช่นส่งพวกเขาไปเรียนต่อส่งพวกเขาไปเรียนชงกาแฟขั้นสูงแล้วได้ใบ cert มาอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เป็นว่ามีเกณฑ์ส่งเสริมอะไรแนวเนี้ยได้หรือว่าเฮ้ยเด็กของคุณเขาแบบยังไม่ได้เก่งภาษาแล้วคุณอยากแบบกำลังพัฒนาเขาต่อเนี่ยก็ส่งไปเรียนได้เหมือนกันค่ะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเรียนรู้ต่อด้วยนะคะแต่สำหรับในเรื่องของใครที่มีแรงงานต่างชาติไประวังในเรื่องของภาษีทางตรงทางอ้อมหรือบัตเจ็ตอะไรต่างๆที่มันเพิ่มเติมได้นั่นเองค่ะ สำหรับในส่วนของราศีธนูในเรื่องของการเงินนะคะ เห็นแล้วมีความหมุนเหนื่อยอยู่เหมือนกันหนึ่งใครที่มักจะขี้ลืมของหายหรือว่าแบบวางอะไรไปมั่วซั่วเนี่ยระวังการเงินหายนะคะของหายกระเป๋าตังหายหรือหายทั้งกระเป๋าเลยนะคะหรือมีการสั่งของมาแล้วมันได้ของผิดของมีตำหนิ แบบคุณอาจจะโดนหลอกด้วยการสั่ง iPhone จากเว็บ e-commerce แล้วคุณได้ก้อนหินมาแทนอะไรก็เป็นไปได้นะคะก็ระวังในเรื่องแบบนี้ได้ด้วยให้เป็นว่าระวังเรื่องของหายการซื้อของมาผิดสเปคไม่ตรงที่ตั้งใจหรือโดนหลอกได้ด้วยนะคะอย่างที่2ไประวังในเรื่องของถ้าคุณมีเกณฑ์ซ่อมแซมต่อเติมบ้านระวังบานปลายนะคะระวังแต่งเฟอร์นิเจอร์แล้วมันไม่ลงตัวหรือว่าแบบมันมีเกณฑ์ในเรื่องของการใช้เงินในการเสริมศัลยกรรมการเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยนะคะในนี้เหมือนมีแนวโน้มนะอย่างที่3ได้ดีจากการเดินทางอันนี้จะมีเรื่องของโชคลาภเข้ามาข้องเกี่ยวและ1คุณมีโอกาสได้โชคลาภจากการเดินทางไกลนะคะอาจจะแบบติดต่อเสนอสินค้าชิปปิ้งอะไรสักอย่างมาแล้วมันโอเคลงตัวขายได้จบอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหรืออย่างที่2จะเป็นในกรณีที่ การดีลอะไรที่รอมานานจากต่างชาติเนี่ยเฮ้ยมันครบจบแล้วมันโอเคลงตัวทำให้เรื่องนี้มันง่ายขึ้นก็ได้นะคะหรือในนี้เนี่ยจะยังมีการได้ดีเพราะคำพูดอยู่ได้ดีเพราะคำพูดเนี่ยก็อยู่ที่สมมติแบบคุณอาจจะเป็นคนกลางในด้านของ Interior Supply คุณเคยทำอาชีพนี้แต่ว่าคุณมีผู้ประกอบการในด้านของทำตรงนี้ระดับหนึ่งแต่เพื่อนของคุณอยากได้ผู้รับเหมามาคุยกับคุณแล้วคุยเสร็จงานจบปุ๊บให้ budget กับคุณพิเศษในการเป็นหน้าที่คนกลางได้ด้วยเหมือนกันค่ะเอาเป็นว่าภายใต้เรื่องไม่ดีที่ก็มีเยอะเหมือนกันเนี่ยคนราศีธนูก็ยังมีแง่ดีๆในด้านของการเงินอยู่นั่นเองค่ะแล้วก็อีกนิดนึงนะคะ ระวังบางคนมีเรื่องการจี้ชิงนะโดยเฉพาะบนท้องถนนนะคะอาจจะมีแก๊งที่แบบว่าเบียดรถแล้วทำให้เราต้องแบบเสียเงินค่าเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะดังนั้นถ้าจะติดตั้งกล้องหรือลงทุนเกี่ยวกับความปลอดภัยตรงนี้เต็มที่ได้เลยค่ะ สำหรับในส่วนของเรื่องสุขภาพราศีธนูในเดือนกรกฎาคมนะคะ1จริงๆมันไม่ค่อยมีอะไรน่าห่วงนะแต่พูดกันถึงตรงๆก่อนเพราะภาพรวมมันขึ้นชัดนะใครที่คิดจะเสริมศัลยกรรมจริงๆได้อยู่นะคะทำฟันทำอะไรได้นะแต่ให้ไประวังเรื่องการแพ้ยาหรือว่ามันมีการช้ำการบวมแล้วมันแบบว่ามันรักษาหายช้าอะไรเงี้ยได้ด้วยนะคะกรณีที่2ระวังอุบัติเหตุจากการ จากการเดินทางไกลอย่างเช่นขับรถแล้วคุณไม่ชินทางอะไรอย่างเงี้ยไปทางที่ไม่คุ้นเคยเอาเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้หรือเจอในเรื่องของเหตุสุดวิสัยเช่นการปาดหน้าการไม่เปิดไฟเลี้ยวทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ด้วยนะคะคราวนี้จะเกี่ยวข้องกับน้ำค่ะระวังจริงๆการเดินทางบนน้ำโอเคนะแต่แพ้ให้เป็นว่าไประวังอย่างเช่นการมีเกี่ยวกับท้องเสียการกินอาหารทะเลหรือของที่มันไม่สุกไม่สดไม่สะอาดก็ไปกินท้องถิ่นและท้องเสียก็ได้นะคะหรือจะเป็นในกรณีที่ไปเล่นน้ำทะเลแล้วแพ้น้ำแพ้อากาศต่างๆเช่นจะไปเจอแมงกะพรุน ไปเจออะไรบาดอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยเหมือนกันนะคะก็ให้ระวังอุบัติเหตุทางน้ำได้ด้วยเหมือนกันค่ะสิ่งที่ต้องระวังต่อมาใครที่มีโรคประจำตัวอย่างความดันไขมันคอเลสเตอรอลจะอยู่ที่ช่วงนี้เลยดังนั้นถ้าคิดเปลี่ยนใจจะปรับพฤติกรรมออกกำลังกายเนี่ยเต็มที่เลยนะคะหรือลองเริ่มที่การลดอาหารจำนวนบางอย่างลงระวังอาหารรสจัดจัดเนี่ยไม่ใช่แค่เผ็ดนะแต่คือเค็มจัดหวานจัดเปรี้ยวจัดเผ็ดจัดได้หมดเลยค่ะที่คนราศีธนูต้องไประวังด้วยนั่นเองค่ะ สำหรับในเรื่องของความรักนะคะมาแล้วคนมีคู่ก็จะนับเป็นในเรื่องของทั้งคนที่แต่งงานกันแล้วคนที่คบกันอยู่นะคะหรือย้ายกินกันอยู่ด้วยกันเนี่ยก็นับว่าเป็นคนมีคู่นะคะความรักของคนมีคู่ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยราศีธนูสิ่งที่ต้องไประวังคือปัจจัยจากคนรอบข้างไม่ใช่มือที่3นะตัดไปก่อนแต่แพรหมายถึงว่าเป็นคนในครอบครัวของคุณทั้งคู่ก็ได้เช่นสมมุติมีปัญหากันเรื่องลูกแต่กลายเป็นแม่คุณก็บอกแบบนี้พ่อคุณก็พ่อแฟนก็บอกอย่างนี้มันเลยทำให้รู้สึกว่าจะเครียดนิดนึงที่มันเอาใจใครทั้งหมดไม่ได้นะคะตรงนี้แนะนำว่าเมื่อคุณแต่งงานกันแล้วเนี่ยให้มันเป็นครอบครัวของตัวคุณเองจะดีกว่าฟังเสียงแค่คุณกับแฟนและคนในบ้านก็พอครอบครัวก็จะมีจุดหนึ่งที่เราปรับใช้ในแบบของตัวเองเพราะมันอาจจะเรียบง่ายแล้วแก้ปัญหาในทางที่ดีกับสิ่งที่จะเกิดในตอนนี้ได้ดีกว่านะคะในนี้เกณฑ์ตั้งครรภ์มีน้องยังพอมีแต่จริงๆพอเห็นจากภาพรวมแล้วรู้สึกยังไม่ค่อย work แฮะเป็นเดือนหน้าไปเลยจะดีกว่าค่ะแต่มีเรื่องเกี่ยวกับการแพทย์เข้ามาก็เหมือนเดิมเลยนะคะสามารถไปปรึกษาหมอหรือว่าจะไปฝากไข่จะไปเช็คผนังมดลูกหรืออะไรภายในทางผู้หญิงผู้ชายเต็มที่ได้เลยนั่นเองค่ะกับต่อมานะคะ จริงๆเกณฑ์การเดินทางร่วมกันมีใครที่เพิ่งโกรธหรือทะเลาะกันมามีเกณฑ์คืนใจในทางที่ดีแต่การสื่อสารสำคัญนะคะควรจะ ลดอีโก้ลงแล้วก็ปรับลดหย่อนเพื่อที่ให้ความสัมพันธ์มันไปต่อลองมีโอกาสที่จะวางแผนเป้าหมายชีวิตหรือวางแผนเรื่องอนาคตกันไประยะยาวด้วยเช่นงานแต่งกิจการส่วนตัวมีเกณฑ์ได้ทำอยู่เหมือนกันนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดและมีคนคุยเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องเดียวกัน เพราะว่ายังไม่ commit หรือมันยังไม่มีการ in relationship อ่ะเนาะหนึ่งคนเก่าแพ้ให้เป็นว่าตัดออกไปให้หมดเลยทุกชนิดนะคะ เพราะมีความรู้สึกว่าไม่ได้ work เหมือนมาแค่คุยให้อยากแล้วจากไปมากกว่าจริงๆคือมันไม่โอเคต่อใจคุณอะว่าไม่ง่ายล่ะ อย่างที่สองมีเกณฑ์เจอเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศนะคะ ในนี้จะได้หมดเลยนะ ทั้งทางแอปทางไกล จะแบบทำงานร่วมกันหรือเขาเดินทางมาไทยอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะ มีโอกาสได้เจออยู่ หรือเคยเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนอกมาก่อนก็ได้นะคะ คราวนี้แนะนำว่าจะคุยกับใครเล่นตัวบ้าง หรือแบบลองจะมีแบบไม่ตอบเร็วบ้างอะไรอย่างเงี้ย อย่าเพิ่งแบบรีบรับสายไลน์เขาอะไรเงี้ย มีการหยั่งเชิงดูบ้างเล่นเกมบ้างจะดีกว่า เพราะในนี้เนี่ยทั้งคนโสดและมีคนคุยมันมีสิ่งที่ตลกอย่างหนึ่งที่เหมือนกันนะ เป็นไปได้ว่าระวังว่าคุยไปคุยมาเนี่ยเขาโป๊ะแตกว่ามีแฟนแล้วนั่นเอง หรือแต่งงานมีครอบครัวอาจตรงนี้เรื่องใหญ่เลยนะ ก็เลยเป็นว่าใจเย็นๆดูก่อนจะดีกว่าค่ะส่วนการมีคนคุยเอาจริงๆไม่ค่อยต่างกันนะคะ เพราะแพรมองว่าโสดไปก่อนจะดีกว่า เพราะเอาจริงๆมันจะมีความที่ใครคนใดคนหนึ่งขี้เบื่อ ที่อีกคนนึงไม่สามารถตอบสนองกันและกันได้ หรืออะไรหลายๆอย่างมันไม่เป็นไปตามที่คาดคิด เลยทำให้รู้สึกว่าเดือนหน้าเนี่ยก็ต้องมาติดตามกันอีกทีนึงนะคะ ว่าความรักของคนราศีธนูเนี่ยในเดือนสิงหาจะเป็นยังไงบ้าง ทั้งหมดนี้เป็นภาพรวมของดวงคนราศีธนูในเดือนกรกฎาคมนั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะกับดวงของคุณในเดือนกรกฎาคมนี้ อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อที่ทำให้พวกเราได้รู้นะคะ ว่าคุณทีมไหนชอบหัวข้อเรื่องอะไรบ้าง และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub นะคะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจและแรงใจสำคัญเลยให้กับพวกเรานะคะ ไว้ครั้งหน้าจะมีคอนเทนต์หรือดวงของคุณจะเป็นอย่างไร มาดูกันได้ที่ช่อง PASSIONFRUIT ค่ะ บ๊ายบาย